ต่อไปข้อ 496 นะคะทุกคนอ่ะจะเลื่อนมานิดนึง มาดูข้อ 496 กันดีกว่าค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ในป้ายเนาะทุกคน ในป้ายเนี่ยเขาบอกว่า 위험 뛰지 말 것 위험 뛰지 말 것 ค่ะทุกคน ที่จริงข้อนี้เนี่ยมีคำตอบอยู่ในป้ายละ ข้อนี้เนี่ยมีคำตอบอยู่ในป้ายแล้วนะคะทุกคน ทุกคนเห็นคำว่าตีไหมคะ นี่เลย มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่มีคำนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือในช้อยข้อที่ 4 นะ ข้อ 496 อันนี้ตอบ 4 นะคะ ในใจทุกคนจะคิดแบบป๊าดบางข้อก็คือแปลจนทุกข้อแล้วก็ยังหาคำตอบไม่เจอ บางข้อก็คือหาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูในป้ายกันดีกว่าค่ะ อย่างในป้ายนะคะบรรทัดบนเนาะบอกว่า 위험 위험 ก็คืออันตราย อันตราย 뛰지 말 것 นะคะคำว่าตีตีข้างหน้าแปลว่าวิ่งนะ วิ่ง แล้วก็ถัดมาตรงคำว่า 지 말 것 นะคะทุกคน 지 말 คำนี้เนี่ยแปลว่าห้ามเนาะห้ามหรือว่าอย่าอะไรเงี้ย 위험 뛰지 말 것 นะคะ ก็คืออันตรายห้ามวิ่ง อันตรายห้ามวิ่งหรือว่าอย่าวิ่งนั่นเองนะคะทุกคน อย่าง choice ข้อที่ 4 เนาะเขาบอกว่า 뛰어다니면 안 됩니다 นะคะอ่ะอย่างในเนี้ย choice ของข้อนี้นะคะ เขาก็จะลงท้ายด้วยคำว่า 면 안 됩니다 เหมือนกันหมดเลยเนาะคำว่า 면 안 됩니다 คำนี้นะคะ แปลว่าห้าม ห้าม ห้ามอะไรก็ดูคำศัพท์ข้างหน้าเขาใช่ไหม อย่าง choice ข้อที่ 4 นะคะ เขาบอกว่า 뛰어다니 นะคะ อันนี้มาจาก 뛰어다니다 นะ แปลว่าวิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมานะคะ แปลออกมาก็จะได้เป็นห้ามวิ่งไปวิ่งมาเนาะห้ามวิ่งไปวิ่งมา ห้ามวิ่งนั่นแหละนะคะเห็นไหมมีคำตอบอยู่ในป้ายพอดีเลยนะคะ ก็เลยตอบ choice ข้อที่ 4 เนาะอ่ะแต่เราดูคำแปล choice อื่นๆกันด้วยดีกว่าค่ะ อย่าง choice 1นะคะ บอกว่า 떠들면 안 됩니다 นะคะคำว่า 떠들 แปลว่าเสียงดัง เสียงดัง ห้ามเสียงดัง ส่วน choice ข้อที่ 2 นะคะ 만지면 안 됩니다 เนาะคำว่า 만지 ข้างหน้านะคะ แปลว่า แตะต้องหรือว่าสัมผัส เนาะ 만지면 안 됩니다 นะคะ ก็คือห้ามสัมผัส ห้ามแตะ ห้ามจับ อะไรอย่างนี้ ส่วนช้อยข้อที่3นะคะ 들어오면 안 됩니다 นะคะคำว่า 들어오 ข้างหน้าเนาะแปลว่าเข้ามา พอรวมกับ 면 안 됩니다 ข้างหลังที่แปลว่าห้ามนะคะ แปลรวมกันก็คือห้ามเข้าเนาะห้ามเข้ามานี่เห็นไหมช้อยอื่นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการวิ่งเลยนะคะ ก็เลยไม่ตอบนะโอเค ไปกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนต่อไปข้อ 497 นะคะ 497 ค่ะ ถ้าดูจากป้ายแล้วเนี่ย ดูจากป้ายใช่ไหม ถ้าเราแปลไอ้คำศัพท์ข้างบนที่เขามีให้ไม่ได้นะคะ ถ้าดูข้างล่างอ่ะ มันน่าจะเป็นป้ายแบบระวังแตกไหม เพราะว่ามันก็ดูมีความแตกความอะไรแบบนี้อยู่เนาะ อาจจะเป็นป้ายระวังแตกได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ดีกว่า อย่างข้างบนเนี่ยเขาเขียนว่าผ้าซนชุยนะคะ คำว่าผ้าซนข้างหน้านะคะ แปลว่าชำรุดแตกหรือว่าทำลายเนาะนี่คำว่าผ้าส่วนข้างหน้านะคะ ส่วนคำว่าชุยข้างหลังนะคะ แปลว่าระวัง เห็นไหมผ้าส่วนชุยก็คือระวังแตกนั่นเองเนาะ ระวังแตก ระวังชำรุดนะคะ มาเรามาดูที่ตัวเลือกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวอาจารย์แปลให้ทีละช้อยเนาะแต่ว่าก่อนที่จะแปลอาจารย์ขออนุญาตขีดสีๆเอาไว้ก่อนเหมือนเดิม จะได้ขีดทีเดียวโอเค มา เรามาแปลกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างช้อยหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า 깨지는 물건이 있으니까 조심하십시오 นะคะ อย่างคำว่า 깨지는 ข้างหน้าเนี่ย แปลว่าแตก แตก แปลคำนี้มาก็ดูค่อนข้างที่จะเป็นไปได้แล้วว่าน่าจะตอบข้อนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราดูคำอื่นๆเพิ่มเติมกันก่อนดีกว่าเนาะ 깨지 ก็คือแปลว่าแตกนะคะ ต่อมา 물건 นี่เพิ่งเพิ่มให้เมื่อกี้เลยใช่ไหม 물건 แปลว่าสิ่งของ 깨지는 물건 ก็คือสิ่งของที่มันแตกได้นะคะ สิ่งของที่มันแตกได้เนาะ 있으니까 it ก็คือมีนะคะ แล้วก็ 니까 อันนี้ก็มีคำว่า 니까 อยู่ทุกช้อยเลยเนาะ 니까 แปลว่าเพราะนะ เพราะ ส่วนด้านหลัง 조심하십시오 นะคะ เขาก็ลงท้ายด้วยคำว่า 조심하십시오 เนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลยเนาะ 조심 แปลว่าระวัง 십시오 ก็คือกรุณานะคะ กรุณาระวังเพราะมีสิ่งของที่มันแตกได้ กรุณาระวังเพราะมีสิ่งของที่มันแตกได้นะคะ ที่จริงก็ตอบ choice หนึ่งได้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจันแปลครบทุก choice ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยตอบ มาดู choice ข้อที่2กันดีกว่าค่ะ choice 2บอกว่า감전사고가 날 수 있으니까 조심하십시오นะคะ อย่างข้างหน้าเนี่ยคำว่า감전사고นะคะทุกคน 감전แปลว่าไฟดูด ไฟดูด 사고แปลว่าอุบัติเหตุ 감전사고ก็คืออุบัติเหตุที่โดนไฟดูดเนาะ อุบัติเหตุไฟดูดนะคะ ถูกไฟดูดนั่นแหละ ถ้าพูดภาษาบ้านเราอะเนาะ ต่อมาในสุอิสนิกานะคะ ต้องคำว่าในคำนี้ค่ะ เขามาจากคำว่านาดาเนาะ แปลว่าเกิดขึ้น แปลว่าเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ซูอิด ซูอิดคือสามารถนะ นี่ แล้วก็นิกาแปลว่าเพราะ โชชิมาชิปโชข้างหลังก็คือระวังนั่นเองเนาะ ก็เขาบอกว่ากรุณาระวังนะคะ เพราะว่าสามารถเกิดไฟดูดได้ กรุณาระวังค่ะ เพราะว่าสามารถเกิดแบบอุบัติเหตุไฟดูดได้นะคะ อาจจะถูกไฟดูดได้เนาะ ต่อมาตัวเลือกที่3นะคะ เขาบอกว่า불에 잘 타는 물건이 있으니까 조심하십시오นะคะ อย่างข้างหน้าเนี่ย불에 잘 타는 물건 ที่จริงอันนี้แบบมาด้วยกันนะคะทุกคน อย่างคำว่า불ข้างหน้าเนี่ยเขาแปลว่าไฟ เนาะอาจารย์แยกคำให้ เราค่อยเอามารวมกันอีกทีนึง 불แปลว่าไฟนะคะ 잘แปลว่าดี ดี ต่อมาคำว่าท่าหนึ่งนะคะ คำว่าท่าหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขามาจากคำว่าท่าดาเนาะ ท่าดาค่ะ ถ้าเรานึกถึงอะคำแปลแรกเลยที่เรานึกถึงก็คือขึ้นขี่หรือว่าโดยสาร ใช่ไหม คำว่าท่าดาเนาะ ขึ้นขี่โดยสารนะคะ แต่ว่านอกจากแปลว่าแบบขึ้นขี่โดยสารได้แล้ว เขาแปลว่าแบบไฟลุกได้ด้วยนะ ไฟลุกไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย ไฟลุกไฟไหม้นะคะ ต่อมา물건เนาะ 물건ก็คือสิ่งของ 불에 잘 타는 물건นะคะ ก็คือสิ่งของที่มันแบบเกิดไฟลุกได้ดี สิ่งของที่มันเกิดไฟลุกได้ดีนะคะทุกคน ถ้าเอาแบบว่าเป็นภาษาบ้านเราเรียกคำนี้แล้วเนี่ย ก็คือวัตถุไวไฟนะ วัตถุไวไฟนะคะขออนุญาตขีดสีๆเอาไว้ก่อน สิ่งของที่มันแบบว่า ติดไฟได้ง่ายอะเนาะ ก็คือวัตถุไวไฟนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลัง 있으니까 조심하십시오 นะคะคำว่า it it ก็คือ 있다 เนาะแปลว่ามี 니까 แปลว่าเพราะ แล้วก็ข้างหลัง 조심하십시오 ก็คือกรุณาระวังนะคะ เขาบอกว่ากรุณาระวังเพราะมีวัตถุไวไฟ กรุณาระวังเพราะมีวัตถุไวไฟนะคะ ส่วนช้อยข้อที่ 4 นะคะ เขาบอกว่า 위에서 물체가 떨어질 수 있으니까 조심하십시오 นะคะ อย่างข้างหน้าเนี่ย 위에서 เนาะก็คือข้างบนแล้วก็ 물체 นะคะ ก็คือสิ่งของหรือว่าวัตถุนะ 떨어질 ก็คือตกหรือว่าหล่นเนาะ 수 있 สามารถ 니까 ก็คือเพราะใช่ไหมคะ แล้วก็ 조심하십시오 ข้างหลังก็คือกรุณาระวังเนาะ กรุณาระวังเพราะ แบบว่า มันจะมีวัตถุตกมาจากข้างบนได้ กรุณาระวังเพราะอาจจะมีวัตถุตกมาจากข้างบนได้นะคะ ข้อนี้ตอบเลยแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> ตอบเลยนะคะ 497 อันนี้ตอบ 1 นะ เห็นไหมกรุณาระวังเพราะมีสิ่งของที่มันแตกได้นั่นเองเนาะ ในป้ายก็เป็น ป้ายระวังแตกนะคะ ที่จริงคำว่าผ้าซนกับคำว่าแก้จีเนินตรงนั้นนะคะ ก็คือความหมายใกล้ๆกัน ความหมายเหมือนกันแหละ เนาะ เรียบร้อย 497 นะคะ ไปกันต่อที่ 498 กันดีกว่าค่ะ 498 นี่ ดูปุ๊บนี่ตอบได้เลย ดูปุ๊บตอบได้เลย แทบจะไม่ต้องแปลอะไรเลยนะคะทุกคน พอดูในภาพปุ๊บ เอ้ย ในภาพมันดูแบบว่ามีรถเมล์ มีรถเมล์อยู่ตรงนี้นะคะ คำว่ารถเมล์ก็คือพอสื่อใช่ไหมคะ ถ้าเห็นป้ายเห็นภาพที่มีรถเมล์แบบนี้เนี่ย หาพอซื้อไว้ก่อนเลยเนาะ ข้อไหนมีพอซื้อก็คือตอบได้เลยนะคะ อย่างอันนี้มีพอซื้ออยู่ข้อเดียวเลย ก็คือช้อยข้อที่ 3 เห็นไหม ข้อ 498 อันนี้ตอบ 3 นะคะ บางข้อก็แปลเยอะมาก บางข้อก็ง่ายจนน่าตกใจเลย เนาะ นะ ในภาพมีรถเมล์พอซื้อ คำตอบก็เลยมีพอซื้อด้วยนะคะ อ่ะ เราดูคำแปลกันดีกว่า ช้อย 3 บอกว่า 버스만 다닐 수 있는 길입니다 นะคะ คำว่าพอซื้อข้างหน้าก็รถเมล์เนาะ ต่อมาคำว่ามันนะคะ มันก็คือแค่ หรือว่าสำหรับก็ได้ ที่จริงในภาพอะค่ะ มันจะมีคำว่าชอนยงด้วยใช่ไหมคำว่าชอนยงเนี่ยก็แปลว่าแค่ แปลว่าสำหรับ แปลว่าเฉพาะ อะไรประมาณนี้ แค่สำหรับเฉพาะนะคะทุกคนก็คือความหมายเหมือนกับคำว่ามันเลยเนาะต่อมาข้างหลังนะคะ 다닐 수 있는 ค่ะคำว่า 다닐 เนี่ยก็คือมาจากคำว่า 다니다 เนาะแปลว่าไป แล้วก็ 수 있 수 있 ก็คือสามารถจะขออนุญาตขีดเอาไว้เลยอ่ะ 수 있 คือสามารถนะคะ แล้วก็ข้างหลัง 길입니다 เนาะคำว่า 길 길 แปลว่าถนน 버스만 다닐 수 있는 길입니다 นะคะ ก็คือเป็นถนนที่สามารถไปได้แค่รถเมล์เป็นถนนที่สามารถไปได้แค่รถเมล์นะคะ ซึ่งในป้ายอันนี้เนี่ยมันเป็นป้ายทางสำหรับรถเมล์นะ เป็นป้ายทางสำหรับรถเมล์นะคะ ทางสำหรับรถเมล์ก็ต้องไปได้แค่รถเมล์เนาะโอเค ลองดู choice อื่นกันมาดีกว่าค่ะ อย่าง choice อื่นๆนะคะ คำข้างหน้าของแต่ละ choice อ่ะ มันก็จะเป็นประเภทรถนั้นๆไปใช่ไหม อย่าง choice หนึ่งนะคะ 택시를 탈 수 있는 곳입니다 นะคะ แท็กซี่ก็คือแท็กซี่แท็กซี่นะคะ แล้วก็ 탈 수 있는 คำว่า 탈 ก็คืออันนี้มาจากคำว่า 타다 เนาะ ที่แปลว่าขึ้น ขี่ หรือว่าโดยสารขึ้นหรือว่าโดยสารนะคะ 수 있 ก็เหมือนเดิม แปลว่าสามารถ แล้วก็ข้างหลัง 곳입니다 นะคะ คำว่า 곳 เนี่ยมันแปลว่าที่เนาะ แปลว่าที่ แปลว่าทางอะไรอย่างนี้เนี่ย แปลออกมารวมกันก็คือที่ที่สามารถขึ้นรถแท็กซี่ได้ ที่ที่สามารถขึ้นรถแท็กซี่ได้นะคะส่วน choice ข้อที่2ค่ะทุกคน choice 2เนี่ยคล้ายๆกับ choice 1เลยนะคะ แค่เปลี่ยนประเภทรถข้างหน้าเนาะ อย่างอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า 지하철을 탈 수 있는 곳입니다 ค่ะ คำว่า 지하철 ข้างหน้าเนี่ยแปลว่ารถไฟใต้ดินรถไฟใต้ดิน ก็เป็นที่ที่สามารถขึ้นรถไฟใต้ดินได้ ที่ที่สามารถขึ้นรถไฟใต้ดินได้ ต่อมา choice ข้อที่ 4 นะคะ choice ข้อที่ 4 อันนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ choice ข้อที่ 3 เนาะ choice 4บอกว่า자전거만 다닐 수 있는 길입니다นะคะคำว่า자전거ข้างหน้าเนี่ยก็คือจักรยาน จักรยาน ก็เป็นถนนที่สามารถไปได้แค่จักรยาน เป็นถนนที่สามารถไปได้แค่จักรยานนะคะ เห็นไหมที่จริงเห็นแค่พอซือก็คือตอบได้เลยนะคะ เพราะว่าในภาพก็มีพอซือรถเมล์เนาะแล้วก็ใน choice มีพอซือรถเมล์แค่ choice เดียวอีกด้วย เรียบร้อยนะคะ 498 นะ ต่อไปข้อ 499 กันดีกว่านะคะ ข้อ 499 อ่ะ เราดูในป้ายในภาพกันก่อนเลยเนาะทุกคน อย่างในป้ายนะคะ บรรทัดบนเนี่ยเขาบอกว่าฮวากีออมกึมฮวากีออมคึมนะคะคำว่าฮวากีข้างหน้าเนี่ยแปลว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ ส่วนคำว่าออมกึมข้างหลังนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการห้ามโดยเด็ดขาด การห้ามโดยเด็ดขาดนะคะฮวากีออมกึมก็คือประมาณว่าห้ามแบบ ห้ามให้มีประกายไฟ ห้ามให้มีไฟแหละพูดง่ายๆเนาะส่วนด้านล่างนะคะเขียนว่ายงจอบชากอบจุงนะคะคำว่ายงจอบชากอบอะค่ะทุกคนเขาจะแปลว่างานเชื่อมนะงานเชื่อมยงจอบชากอบคืองานเชื่อมนะคะ ส่วนคำว่าจุง จุงแปลว่ากำลังนี่ก็คือห้ามให้เกิดไฟไหม้ ห้ามให้มีประกายไฟอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่ากำลังทำงานเชื่อมอยู่นะคะกำลังทำงานเชื่อมอยู่นะ มา เรามาดูใน choice กันดีกว่าค่ะทุกคน ใน choice ในตัวเลือกนะคะ อย่างแป๊บนึงนะทุกคน <laughs> อย่างในแต่ละ choice อะค่ะ เขาจะลงท้ายเหมือนกันหมดเลยเนาะ ก็คือลงท้ายด้วยคำว่า면 안 됩니다นี่เลย면 안 됩니다นะคะ ก็คือห้าม ห้าม ทุก choice ก็คือจะเป็นการห้ามเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ห้ามอะไรก็ดูข้างหน้านั่นเองเนาะ อย่างอันนี้ choice หนึ่งนะคะ choice หนึ่งบอกว่า뛰어다니면 안 됩니다ค่ะ 뛰어다니แปลว่าวิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา ส่วนช้อยข้อที่2นะคะ 장갑을 끼면 안 됩니다 นะคะ 장갑 แปลว่าถุงมือ 끼 ก็คือสวม เนาะห้ามสวมถุงมือ ส่วนช้อยข้อที่3นะคะ 담배를 피우면 안 됩니다 นะคะ 담배 ก็คือบุหรี่ 피우 ก็คือสูบ เนาะห้ามสูบบุหรี่ ส่วนช้อยข้อที่4นะคะ 이야기를 하면 안 됩니다 นะคะคำว่า 이야기 เนี่ยแปลว่าพูดคุย ห้ามพูดคุยห้ามเสียงดังอะไรประมาณนี้เนาะในป้ายเนี่ยเขาพูดถึงแบบว่าห้ามให้เกิดไฟใช่ไหมเพราะกำลังทำงานเชื่อมอยู่นะคะมีสิ่งเดียวเลยค่ะที่จะต้องจุดไฟนะคะก็คือช้อยข้อที่3เนาะ499นี้ตอบ3นะคะ ประมาณนี้499เรียบร้อยนะคะไปต่อกันที่ข้อ500กันดีกว่าค่ะทุกคนจะขออนุญาต เปลี่ยนหน้า มาค่ะข้อ500นะคะข้อที่500ค่ะทุกคนถ้าดูจากในภาพ ดูจากในภาพนะคะดูปุ๊บดูช้อยตอบได้เลยเนาะอย่างในภาพนี้เนี่ยเขาเขียนว่าเคดันโชชิม นะคะเคดันโชชิมนี่ค่ะ เคดันค่ะ นี่ค่ะเคดันค่ะอยู่ในช้อยข้อที่4นะคะส่วนคำว่าโชชิมโชชิมก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน นี่ค่ะโชชิม ตอบได้แล้วนะคะข้อ500อันนี้ตอบ4นะ ถ้าข้อไหนแบบว่า แปลไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยถ้าในป้ายมันมีคำศัพท์นะคะก็ลองเอาคำศัพท์มาดูในตัวเลือกดูก่อนเนาะลองดูในตัวเลือกแล้วก็ลองอ่านตัวเลือกนั้นดูว่ามันจะมีคำอื่นๆที่เราแบบว่ารู้จักเพิ่มเติมหรือเปล่า นะคะอย่างอันนี้เนี่ยป้ายของข้อ500นะคะเคดันโชชิมเนาะเคดันก็คือบันได บันไดโชชิมข้างหลังก็คือระวัง ระวังบันได นะคะให้ระวังบันได มาเรามาแปลกันดีกว่าค่ะทุกคนอย่างช้อยข้อที่4นะคะที่เราตอบเนาะก็เขาบอกว่า 계단에서 미끄러지지 않게 조심하세요 นะคะเหมือนเดิม 계단 ก็คือบันไดเนาะ โอ้ ขออภัยค่ะทุกคนมันเด้งนิดนึง บันได ต่อมา 미끄러지지 않게 นะคะ ก็ 미끄 เจอ 미끄 อีกแล้ว 미끄 ก็คือลื่นเนาะ 미끄러지 อันเนี้ยแปลว่าลื่นล้มนะ ลื่นล้ม อ่ะ แล้วก็มี จีอันนะคะ จีอันที่เขาเป็นตัวปฏิเสธมาด้วยนะ ส่วนข้างล่าง 조심하세요 นะคะ 조심 ก็คือระวัง เนาะ อย่างอันเนี้ยแปลออกมาก็ประมาณว่าระวังลื่นล้มที่บันไดนะคะ ระวังอย่าลื่นล้มที่บันได ก็คือให้ระวังบันไดนั่นแหละเนาะมาเราดู choice อื่นๆกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่าง choice หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า 수업 중이니까 조용히 내려가세요 นะคะ ก็อย่างข้างหน้าเนี่ย 수업 มันแปลว่าคาบเรียนเนาะ แปลว่าการเรียน แปลว่าคาบเรียน อะไรอย่างนี้คำว่า 중 중 ก็คือกำลัง 수업 중 ก็คือกำลังเรียนอยู่ กำลังมีคาบเรียนอยู่ อะไรอย่างเงี้ยต่อมา 니까 นะคะ คำว่า 니까 เจออีกแล้วค่ะ 니까 เป็นคำเชื่อมประโยคเนาะ แปลว่าเพราะ ส่วนข้างหลัง โชยงฮี นะคะ แปลว่าเงียบ อย่างเงียบๆ ประมาณนี้ แล้วก็ เนรอกาเซโย เนรอกา ก็คือลงไปนะคะแล้วก็ในแต่ละตัวเลือกของข้อ 500 อันนี้เนี่ย เขาก็จะลงท้ายด้วยคำว่า เซโย นะทุกคน เซโย อันนี้เนี่ยก็ออกแนวแบบเหมือนกรุณาเหมือนกันนะ กรุณาก็คล้ายๆกับชิปชิโอเลยนะคะ อย่างอันนี้แปลออกมาก็คือ กรุณาลงไปอย่างเงียบๆ เพราะกำลังเรียนอยู่ กรุณาลงไปอย่างเงียบๆ เพราะแบบมีคาบเรียนอยู่นะคะ เช่นแบบมีห้องนี้กำลังเรียนอยู่ แล้วอีกห้องนึงเลิกเรียนพอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ลงไปแบบเงียบๆ เพราะว่าอีกห้องเรียนอยู่เด้อ ประมาณนี้นะคะ ส่วนช้อยข้อที่2นะคะ 엘리베이터를 조심해서 이용하세요 นะคะ elevator ก็คือลิฟต์ ลิฟต์ 조심해서 조심 ก็คือระวัง 이용하세요 이용 แปลว่าใช้นะคะ เขาบอกว่ากรุณาใช้ลิฟต์อย่างระมัดระวัง เนาะ กรุณาใช้ลิฟต์อย่างระมัดระวังนะคะ ส่วน choice ข้อที่ 3 นะคะ 산이 높으니까 조심해서 올라가세요 นะคะ อย่างคำว่า 산이 ข้างหน้าเนี่ย 산 ก็คือภูเขา 산 ภูเขา 높으니까 높 ก็คือสูง เจอ 니까 อีกแล้ว 니까 ก็คือเพราะ ส่วนด้านล่าง 조심해서 올라가세요 นะคะ 조심 ก็คือระวัง 올라가세요 เนาะคำว่า 올라가 มาจากคำว่า 올라가다 นะคะ แปลว่าขึ้นไป ขึ้นไป เขาบอกว่ากรุณาขึ้นไปอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าภูเขามันสูง กรุณาขึ้นไปอย่างระมัดระวังเพราะภูเขามันสูง เนาะเห็นไหม choice อื่นก็ไม่ได้เกี่ยวนะคะ แล้วก็ choice ข้อที่ 4 ที่เราตอบเนี่ยที่มันเป็นคำตอบเนาะมันก็จะมีคำศัพท์ครบหมดเลยที่อยู่ในป้ายนะคะ ก็เลยตอบ 4 นะ บางข้อก็ดูได้อย่างง่ายๆแบบนี้เลย